เรื่องย่อละครเรื่องเรือนโชนแสงตอนที่ 16 ออกอากาศวันอังคารที่ 18 มีนาคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31 เหตุการณ์คือไฟปริศนากลับมาลุกโชนที่เรือนศิลาคราม เรือนศิลาครามมีแต่เหตุ มีแต่เรื่องไม่เว้นวัน ก็ต้องร้อนดั่งเพลิงอีกครั้ง เมื่อจู่ๆเกิดไฟไหม้ปริศนาขึ้นอีก หนำซ้ำยังเหมือนไฟสุมรุมเร้า เมื่อจู่ๆก็มีกลุ่มคนร้ายบุกเข้ามาหมายทำร้ายคนในบ้าน ให้ต้องหนีเอาตัวรอดกันแบบไม่คิดชีวิต จนอลหม่านไปทั้งเรือนศิลาคราม เหตุเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครั้งนี้ทำให้เรือนศิลาครามต้องพบกับความสูญเสียอีกครั้ง สร้างความเสียใจและเจ็บปวดให้กับสินที่รับบทโดยแจมรชตะเป็นอย่างมาก ที่ไม่สามารถจับตัวคนร้ายมารับผิดที่ก่อไว้ได้ ติดตามรับชมละครเรื่องเรือนโชนแสง ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31